ไปรับเครื่องมาเรียบร้อยนะครับ ซื้อเองจ่ายเองนะครับ เครื่องนี้ Galaxy S24 Ultra ครับ ซึ่งผมเลือกมานี่ก็เป็นสีม่วงนะฮะ รู้สึกว่าปีนี้สีนี้มันโดดเด่นแล้วก็แปลกตาดี เรามาแกะกล่องดูข้อมูลเบื้องต้นกันดีกว่านะครับ เปิดมานี่เจอครัวเครื่องเลย โอ้โห สีม่วงนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ที่แสงด้วยที่เราโดนนะ บางทีส่วนใหญ่ก็จะมองเป็นสีม่วงแหละ แต่ว่าถ้าแสงน้อยหรือบางมุมก็อาจจะมองเป็นสีดำสีเทาบ้างนะครับ แต่โดยรวมที่เลือกเครื่องนี้มาเนี่ยสีนี้มาเพราะว่า สีอื่นๆเนี่ยตัวเฟรมเครื่องกับตัวฝาหลังมันจะกลืนกันไปหมดเลย แต่ว่ามีสีนี้สีเดียวที่เฟรมเครื่องกับฝาหลังมันตัดกันนะครับ ดูเท่ดี ของในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือเข็มจิ้มซิม แล้วก็สาย USB C to C ครับกลับมาดูฝาหลังกันชัดๆอีกทีนะครับ สีม่วง Titanium Violet ก็จะเห็นว่ามันม่วงๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็พื้นผิวหลังนี่จะไม่เงาละ จะเป็นแบบด้านๆนะครับ แต่ว่าลูบแล้วก็จะรู้สึกถึงความ smooth ดีนะครับ มี setup ของกล้อง แล้วก็อย่างที่บอกเห็นไหมว่าสีเฟรมกับสีฝาหลังมันเหมือนตัดกันนะครับ ซึ่งไม่ค่อยเห็น Samsung ทำแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าสีนี้แหละโดนใจเรา และปีนี้ก็เปลี่ยนเฟรมเป็นวัสดุไทเทเนียมแล้วนะครับ ซึ่งเราก็เพิ่งผ่านมากับ ผลไม้เนาะที่เขาใช้ไทเทเนียมไปแล้ว ถึงคราวของ Samsung ใช้บ้างนะครับ แต่ว่าใช้เฉพาะตัวท็อปอย่าง S24 Ultra เท่านั้นครับ ใน S24 และ S24 Plus ก็จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็จริงๆไทเทเนียมเนี่ยมันควรจะช่วยให้เครื่องเบาขึ้น แต่เบื้องต้นนี้ต้องบอกว่าแทบจะไม่ได้เบาขึ้นเลยนะครับ เหมือนจะเบากว่าประมาณ 1-2 กรัมเท่านั้น เปิดเครื่องกันดีกว่านะครับ เปิดมาก็จะเจอกับโลโก้อันนี้เลย Samsung นะครับ แล้วก็ Samsung Galaxy จอด้านหน้านี้ขนาดมาฮือมาเช่นเคยครับ 6.8 นิ้ว Dynamic LTPO AMOLED 2X นะครับ แล้วก็มากับ refresh rate หน้าจออยู่ที่ 120 Hz ครับ เรียกว่าเป็นจอที่ยอดเยี่ยมเช่นเคยสำหรับฝั่งของ Galaxy นะครับและตัวนี้ก็สามารถสว่างได้ถึง 2,600 nit สูงสุดครับตัวจอเองก็มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นหน้าจอแบบเรียบแบนเรียบร้อยนะครับ ไม่มีการเว้าโค้งเลย ซึ่งผมชอบนะ ผมรู้สึกว่ามันใช้งานได้ง่ายกว่า และที่เจ๋งเลยก็คือมีการเคลือบสารลดการสะท้อนครับ เมื่อเทียบกับเครื่องอื่นๆ คุณจะเห็นชัดเลย ลองเทียบกับ Galaxy Z Flip 5 ที่ผมมีอยู่ให้ดูนะครับ จะเห็นชัดๆเลยว่าการสะท้อนนั้นคนละเรื่องเลยนะครับตัว Galaxy S24 Ultra นั้นสะท้อนน้อยมาก และยังมองเห็นหน้าจอได้คมชัดกว่าด้วย และกระจกหน้าจอเองก็ทำด้วย Corning Gorilla Glass Armor ครับ เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นไปอีก แต่ถึงแข็งแกร่งเพียงใดก็ยังแนะนำให้ปกป้องเครื่องของคุณอยู่ดีนะครับ แนะนำกันเลยกับนี่เลย HI-SHIELD Premium Box Set Samsung Galaxy S24 Series ครับ จัดกล่องเดียวคือปกป้องครบทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกหน้าจอกระจกเลนส์กล้องแล้วก็เคสด้วย อย่างฟิล์มกระจกก็เป็นฟิล์มกระจกที่แข็งแกร่งที่สุดครั้งแรกเลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S24 Series เป็นแบบ 2.5D Triple Strong Max ปกป้องได้เต็มหน้าจอไร้ปัญหาการสแกนนิ้วพร้อมรับประกันการใช้งาน 1 ปี ต่อกันที่กระจกกันเลนส์กล้องแบบแยกชิ้นอลูมิเนียมเลนส์กระจกแท้ 100% ครับ อันนี้ก็สามารถทนแรงกระแทกการเสียดสีได้สูง ติดตั้งเองได้ง่าย กันน้ำกันฝุ่นและรอยขีดข่วนได้สูงถึงระดับ 9H ถ่ายภาพได้คมชัดไม่ต่างจากตอนไม่ติด และมีนวัตกรรม Anti Fingerprint ช่วยลดการเกิดคราบรอยนิ้วมือได้ด้วย ต่อกันที่เคส MagSafe Shockproof Kickstand Case ครับ เป็นเคสแม่เหล็ก N52 Magnet สัมผัสแรงดูดแม่เหล็กที่แข็งแกร่งแล้วก็ดูดติดแน่น รองรับแรงดูดได้ถึง 1,000 กรัมเลยนะครับ กันกระแทกก็รอบด้านครับ การันตี drop test ถึง 3 เมตร ดีไซน์ ring แบบใหม่คุณภาพ TPU Bayer จากเยอรมัน รองรับการชาร์จไร้สาย ขาตั้ง MagSafe สามารถพับและวางสมาร์ทโฟนได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้งครับ ของทั้งหมดนี้ถ้ารวมกันราคาปกติ 3,550 บาทครับ จะเหลือเพียง 2,550 บาทเมื่อคุณซื้อเป็น box set แบบนี้ครับ และรับทันที Premium Gift HI-SHIELD with Strap มูลค่า 590 บาท สายคล้องแขนมีจำนวนจำกัดครับ และในกล่องก็มีคูปองติดตั้งฟิล์มฟรีให้ด้วย สามารถนำไปยื่นให้กับร้านค้าที่ร่วมรายการได้เลย และพิเศษสำหรับผู้ติดตาม Q TAYMEE ครับ รับโค้ดส่วนลดสำหรับซื้อพรีเมียม Samsung Galaxy S24 Series Box Set ไปเลย 100 บาทครับ เมื่อใช้โค้ดที่ขึ้นตามนี้เลยสำหรับการสั่งซื้อผ่าน HI-SHIELD Official Shop บน Shopee เท่านั้นจนกว่าโค้ดจะหมดครับ และสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ HI-SHIELD Premium Samsung Galaxy S24 Series Box Set ได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือว่าช่องทางออนไลน์ของ HI-SHIELD Official Store อย่าลืมนะครับ ติดฟิล์มครั้งใหม่ไว้ใจ HI-SHIELD S24 Ultra ก็ยังคงมี S Pen อยู่นะครับ ซึ่งก็อยู่ในตำแหน่งทางด้านซ้ายมือด้านล่างครับ ซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างแปลกเลยทีเดียว เพราะว่าอย่างผมถนัดขวาแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็ถนัดขวานะครับ ก็จะรู้สึกขัดๆนิดนึงเวลาต้องมากดปากกาออกทางด้านซ้ายครับ และความสามารถทั้งหมดที่เคยมีของ S Pen นั้นก็ยังคงมีอยู่ แล้วก็ยังใช้งานได้ดีครับในส่วนของกล้องหลักเนี่ยยังคง 200 ล้านพิกเซลเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า Periscope เนี่ยมีการลด Optical Zoom ลงจาก 10 เท่าเหลือ 5 เท่า ทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าเพิ่มพิกเซลจาก 10 ล้านเป็น 50 ล้านแทนนะครับ ในความคิดของผมเนี่ยรุ่นที่แล้ว S23 Ultra ทำเรื่องของซูมไว้ดีมาก เรียกว่าไม่มีใครสู้ได้นะครับ ก็เลยคิดว่า S24 Ultra เนี่ยเขาจะดันเรื่องนี้ขึ้นไปอีกสักนิดนึง ปรากฏว่าก็ไม่ได้ดันอะไรนะครับ ไปทำเรื่องของ AI แทนครับ ซึ่งก็รู้สึกเสียดายนิดๆ ส่วนอีกหนึ่งเลนส์ที่เป็นเลนส์ tele เนี่ยยังคง 3 เท่าที่ 10 ล้านพิกเซลเหมือนเดิม และส่วน Ultra Wide ก็เหมือนเดิมนะครับที่ 12 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าก็เหมือนเดิมครับ 12 ล้านพิกเซลครับ ลองเอาภาพตัวอย่างเบื้องต้นมาให้ดูกันนะครับ หลายๆระยะรวมไปถึงกล้องหน้าด้วย สเปคก็แน่นอนครับ Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ ตัวล่าสุดเลยก็เร็วแรงใช้งานได้ลื่นรวมถึงเล่นเกมได้ดีแน่ๆนะครับ อาจจะไม่ต้อง test อะไรมาก มากับ RAM 12 GB นะครับ ความจุมี 256 512 แล้วก็1 TB ครับ มาที่ซอฟต์แวร์นะครับ เป็น Android 14 ครอบทับด้วย One UI 6.1 และอย่างที่บอกนะครับว่า Galaxy AI เข้ามามีบทบาทมากๆเลยในรุ่นนี้ครับที่ผมว่ามีประโยชน์สุดๆเลยคือ Circle to Search นะครับ จริงๆแล้วมันมีใน Google Lens อยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้มาทำให้ใช้ง่ายขึ้น โดยการกดปุ่ม Home ค้างไว้ครับ แล้วก็ทำการวงบริเวณที่เราอยากจะรู้เพิ่มเติม อย่างอันนี้ผมวงรูปหมาที่บ้านนะครับ มันก็จะไป search ว่าเอ้ยพันธุ์ไหนประมาณไหนนะครับ พร้อมข้อมูลอื่นๆรอบด้านที่เกี่ยวกับรูปที่เราวงนะครับ ก็หามาให้หมดเลยซึ่งอันนี้ผมว่าดีครับ ทำให้เราใช้งานได้รวดเร็วมากขึ้นด้วย มีในเรื่องของการอัดเสียงนะครับ แล้วแปลงออกมาเป็นตัวหนังสือนะครับ อันนี้ก็ลองทดสอบดูนะครับ ก็ยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่สำหรับภาษาไทยนะครับ อาจจะต้องรออัปเดตมากขึ้น การแปลภาษาก็ถือว่าเป็นจุดขายเขาเลยนะครับ กดเข้าไปได้เลยเป็น text ก็ได้นะครับ อย่างอันนี้ผมอยู่ใน LINE เนี่ย ก็สามารถใช้ Chat Translation นะครับ มันก็จะแปลงออกมาให้เลยนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกำกับอยู่ข้างล่าง อย่างตอนนี้ผมพิมพ์ภาษาไทยไปใช่ไหมครับ มันก็จะแปลเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษให้เราเห็นคนเดียวนะครับ เราเข้าใจคนเดียวด้วย ซึ่งเราสามารถเลือกแปลงเป็นได้หลายภาษานะครับ แต่หนึ่งในนั้นมีภาษาไทยอยู่ด้วย เขาก็ให้ความสำคัญนะครับ อันนี้ก็ถือว่ารู้สึกดีเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังสามารถแปลงภาษาแบบ face to face แบบว่าคุยกันตรงๆเลยก็ได้ อันนี้ก็เหมาะกับเวลาเราไปเที่ยวเจอชาวต่างชาตินะครับ ก็สามารถเลือกภาษาของเราภาษาของเขาได้ แล้วก็ทำการพูดเข้าไมค์เลย มันก็จะแปลเป็น อีกภาษาหนึ่งที่ให้อีกคนหนึ่งฟังรวมไปถึงอ่านได้ด้วยนะครับ อีกอันก็แปลงภาษาเวลาคุยสายในโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นเลือกเหมือนกันภาษาต้นทางภาษาปลายทางนะครับ มันก็จะมีเสียงของ AI เนี่ยพูดเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งที่เขาเข้าใจให้เราเลย แล้วพอเขาพูดกลับมามันก็แปลงเป็นภาษาไทยให้เราได้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าลดช่องว่างระหว่างภาษาในทุกๆด้านเลยโทรศัพท์เอง text เองนะครับ แล้วก็ AI ในรูปภาพนะครับ เมื่อเราถ่ายภาพเสร็จให้กดตัว I หรือว่า information มันก็จะมี suggest ขึ้นมาว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างอันนี้ background blur erase reflection หรือว่า remaster ผมลองกด erase reflection ดูนะครับ มันก็จะลบรอยสะท้อนตรงพื้นเงาๆไปหายไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นความสามารถของ AI เช่นเดียวกัน แล้วก็ทำงานได้ดีเลยทีเดียวครับลองเปลี่ยนภาพเดียวกันเป็นแบบว่า background blur ให้มันเบลอภาพหลังให้เราเองนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ถ่ายเป็น portrait นะ แต่ว่ามันสามารถ เบลอฉากหลังได้นะครับ ให้คล้ายๆกับที่เราถ่าย portrait นะครับ ในที่นี้เนี่ยมีการเติมภาพให้เองหรือว่าลบวัตถุต่างๆออกไปด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมลองเล่นแล้วมารีวิวให้ดูอีกทีนึง แบตเตอรี่ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นจากรุ่นที่แล้วนะครับ ยังอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์อยู่ครับ รองรับการชาร์จไวสูงสุดที่ 45 วัตต์ ชาร์จไร้สายสูงสุด 15 วัตต์ แล้วก็ Reverse Charge อยู่ที่ 4.5 วัตต์ครับ ตอนนี้ยังอยู่ในระยะการเรียนรู้อยู่ Learning อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวลองใช้กันสักพักหนึ่งให้นิ่งๆ ดูว่าแบตเตอรี่จะอึดแค่ไหน แต่ไม่ว่าแบตจะเป็นยังไง 3 อุปกรณ์ชาร์จไวที่ควรจะต้องมีครับ อันแรกกับหัวชาร์จ ZMI CUKTECH GaN 3 30 วัตต์ครับ มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็มี 2 สีให้เลือก ตัวนี้เป็น GaN 3 นะครับ เย็นกว่าแล้วก็ทนทานกว่าด้วย รองรับการชาร์จไว PD 3.0 เมื่อเสียบชาร์จกับ S24 Series ครับ ก็จะแสดงผล Super Fast Charge เสียบชาร์จได้ทั่วโลกนะครับ มาพร้อมพอร์ตสากลอย่าง USB-C พกพาง่ายนะครับ เพราะว่าสามารถพับขาได้ มีระบบควบคุมอุณหภูมิครับ ตรวจสอบ 10 ครั้งใน 1 วินาที หรือว่า 36,000 ครั้งใน 1 ชั่วโมง และอุ่นใจทุกการชาร์จด้วยระบบความปลอดภัยถึง 8 ชั้นครับ มีหัวชาร์จแล้วก็ต้องมีสายด้วยกับ ZMI CUKTECH สายชาร์จ AL308E ครับ เป็นสาย USB-C to C ใช้งานกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้หมดเลยทั่วโลก นำกระแสไฟสูงสุด 5 แอมป์และรองรับการชาร์จสูงสุดที่ 100 วัตต์ สายยาว 1.5 เมตรกำลังดี ถ่ายโอนข้อมูลได้เร็ว 480 เมกะไบต์ per second หัวพอร์ตใช้วัสดุอย่างดีผ่านการทดสอบเสียบหัวชาร์จเข้าออกถึง 10,000 ครั้ง ตัวสายหุ้มด้วย TPE มีความยืดหยุ่นสูงทนทาน และอันสุดท้ายหัวชาร์จหลายพอร์ตครับ กับ ZMI CUKTECH GaN 3 65 วัตต์ มากับ GaN 3 เช่นเดียวกันครับ เล็กกว่าเย็นกว่า รองรับการชาร์จเร็ว PD 3.0 และเมื่อเสียบกับ S24 Series ก็แสดงผลเป็น Super Fast Charge 2.0 รองรับการชาร์จเร็วทั้ง QC FCP SCP ชาร์จเร็วจัดเต็ม 65 วัตต์ด้วย USB C1 ชาร์จ Galaxy S24 Ultra กำลังไฟ 45 วัตต์ได้ไวมาก ชาร์จ MacBook ด้วยกำลังไฟเต็มเลย 65 วัตต์ มี 3 พอร์ตจ่ายไฟแรงทุกพอร์ตครับ ใช้งานได้พร้อมกันเลย ขาปลั๊กพับได้เนียนไปกับตัวเครื่องพกพาสะดวกครับ ผ่านการทดสอบการพับมากกว่า 10,000 ครั้ง ปลอดภัยทุกการชาร์จด้วยระบบตรวจจับอุณหภูมิถึง 36,000 ครั้งต่อชั่วโมง และตัดการทำงานใน 0.1 วินาที พร้อมด้วยระบบป้องกันถึง 8 ชั้น สามารถใช้งานได้ทั่วโลกครับสินค้าทั้งหัวชาร์จและสายชาร์จทุกตัวรับประกัน 2 ปีครับ และตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ราคาตามนี้เลยครับ ใครสนใจก็คลิกที่ลิงก์ในแคปชั่นได้ครับ
อันนี้ก็ถ่ายด้วยกล้องหน้าของ Galaxy S24 Ultra ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง แอบเปิดอันนี้ด้วยนะ แบบเปิดให้มันหน้าใสนิดนึงนะครับ มาสรุปความรู้สึกกันดีกว่านะครับ หลังจากที่ได้ลองเล่นลองสัมผัสมาแกะกล่องในวันนี้นะครับ เลือกสีม่วงมาอะไรแบบนี้ผมรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกว่า เรื่องของความตื่นเต้นก็ไม่ได้ตื่นเต้นแบบว้าวขนาดนั้นนะครับ ก็ด้วยความที่ รูปทรงต่างๆ มันก็คล้ายๆเดิมนะครับ ก็โอเคมีการเปลี่ยนกระจกมาใช้แบบว่าเป็นหน้าจอแบนนะครับ ซึ่งอันนี้ดีนะครับ แล้วก็เรื่องวัสดุอย่างไทเทเนียมก็ไม่ได้ว้าวมาก เพราะว่ามีผลไม้เนาะที่เขาใช้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ว้าวสักเท่าไหร่นะฮะ หลักๆเลยที่ Samsung เขา อยากจะดันก็คือเรื่องของ AI นั่นเองที่เป็นการร่วมมือกับทาง Google นะครับ ซึ่งก็ทำออกมาได้ดีเลยไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ ก็คือแบบฟีเจอร์ต่างๆ ในการแปลภาษา มันก็เดี๋ยวมันก็คงฉลาดขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีการอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็มีภาษาไทยให้เราใช้ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าดีเลย แต่ว่าด้วยความอะไรเรียกว่าชีวิตปัจจุบันผมลองนึกดูแต่ละคนเนี่ย มันจะมีสักกี่คนได้ใช้ฟีเจอร์นี้อ่ะ อย่างเราใช้ชีวิตในประเทศไทยเฉยๆเนี่ย ก็แทบจะไม่ได้ใช้การแปลภาษาเลยนะครับ อาจจะมีการนานๆทีไปเที่ยวแล้วลองได้ใช้ดูนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออมันดีนะ แต่มันอาจจะไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมคิดว่าไง คุณผู้ชมคิดว่ามันจะได้ใช้บ่อยหรือเปล่า ส่วนผมเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตประจำวันไม่ได้ใช้บ่อยนะ คุยกับคนไทยซะเยอะนะครับ แล้วก็ AI ที่ทำในเรื่องของรูป ก็ดีครับ อันนี้ดีที่ Samsung มีแล้วอ่ะถ้าใครเคยเล่น Google Pixel แบบผมมันก็เลยจะไม่ได้รู้สึกว้าวมาก เพราะ Google Pixel 8 Pro เนี่ย ที่ผมเคยเล่นก็เรียกว่าทำได้หมดเลยในเรื่องของรูปภาพนี้นะครับ ส่วนตัวก็เลยไม่ได้รู้สึกว้าวมาก แต่ว่าดีที่มีให้ในSamsung User ได้ใช้กันครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของสเปคต่างๆ ก็เป็นไปตามคาดนะครับว่าโอเคเข้าปีนี้แล้วต้องเป็น Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ RAM เท่านี้เท่านี้เท่านี้ การใช้งานลื่นไหล One UI ก็ดีอยู่แล้วนะครับ ก็โดยรวมก็โอเค ก็รู้สึกว่า S23 Ultra ในปีที่แล้วมันเป็นของที่ดีอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ก็เหมือนหยิบอย่างอื่นมาเติมให้เติม AI เข้าไปนะครับ แล้วก็มีเรื่องของวัสดุที่พัฒนามากขึ้น แต่ว่าในเรื่องของกล้องเนี่ยแอบติดใจนิดนึงอย่างที่ผมบอกก็คือ จริงๆแล้วน่าจะดันเรื่องของเลนส์ซูมให้มันไปไกลมากกว่านี้เพื่อเป็นจุดเด่นของตัวเองนะครับ เพราะว่าแบรนด์อื่นในปีที่แล้ว S23 Ultra เรื่องซูมไม่มีใครสู้ได้เลยนะครับ ก็รู้สึกว่าน่าเสียดายจุดนี้ไปหน่อย คุณผู้ชมคิดยังไงครับกับ Samsung Galaxy S24 Ultra หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ได้นะ ลองเม้นต์มาคุยกันดูนะครับ ก็ประมาณนี้ในความคิดของผมนะครับ ก็แชร์กันให้ดูในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าไปจัดมาเรียบร้อยซื้อมาเองเรียบร้อยกับ Samsung Galaxy S24 Ultra สี Titanium Violet นะครับ คุณผู้ชมซื้อสีอะไรก็เม้นต์มาบอกกันได้ด้วยว่าคุณทีมสีอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวมารีวิวเต็มกันอีกทีหนึ่งกับ Samsung Galaxy S24 Ultra คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ